เริ่มเลยครับ ปฏิบัติการการขับรถเล่นในเมือง ตอนนี้ผมอยู่ที่เออร์ชาน Island นะครับ เป็นสถานีที่ลงเมื่อกี้นี้ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ มันเป็นเหมือน Human Made Island นะจริงๆ กลางแม่น้ำ จูเจียง เป็นเกาะใหม่ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่กันตันทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ น่าจะไปเชื่อมกับ ไอ้ฝั่งนั้นแหละนะฮะ ตรงนี้เงียบสงบมากเพราะไม่มีใครเลย สถานีนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาลงนะเอาจริง เขาน่าจะกำลังconstruction สถานีอื่นอยู่นะคิดว่า โชคดีที่ขึ้นมาแล้วมี รถจักรยานเลยก็เลยโอเคปั่นดีกว่า เดินไม่น่าทันแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เวลา4 ทุ่มกว่าแล้วนะฮะ เห็นไหมเขาออกแบบมาให้คนใช้ถนนได้จริงเว้ยเขาทำที่ข้ามกับจักรยานข้ามได้ด้วยโอ้ยปั่นแรงกันเนี่ย ย่า เห็นปะทุกคนมันว้าวมาก คือฉันอยากให้มันทำแบบนี้บ้าง <laughs> คือเขาก็แบ่งกันข้ามว่าคนก็ข้ามได้จักรยานก็ข้ามได้นะครับนี่ อันนี้คือจักรยานปั่นข้ามได้ อันนี้ชื่อเออร์ชาน Island ตรงนั้นก็เป็น Guangzhou ทาวเวอร์นะฮะ นี่เห็นไหมล่ะมันเป็นเกาะตรงกลาง อันนี้ป่ะ นี่ เดี๋ยวขอตอนนี้ ตรงนี้นะครับจะเป็น ไอสนามกีฬา เปิดชิงกีฬาตรงนี้ iconic view แล้วก็เป็นจูเจียง New Town ฮะ ช็อตปิดไฟนะ เห็นไหมล่ะปิดไฟแล้ว แม้ว่าการันทาวเวอร์นะครับ จะปิดแล้ว5 ทุ่ม แต่ว่าเรายังสามารถปั่นจักรยานรอบๆเมืองได้ เพราะว่า เมืองค่อนข้างปลอดภัยมากๆ แล้วก็สว่างมากทั้งเมืองเลย แต่ทุกคนต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ เพราะว่า มันขับเร็วมากเลยอะ <laughs> Guangzhou นะครับ ครั้งแรกในวันที่ สนามเอเชียนเกมกับ การันทาวเวอร์ปิดไฟเห็นไหม ตรงนั้นนิดนึง นี่ Content Creator เต้นอยู่ข้างหลังเรา นะครับ มาช่วยด้วย เดี๋ยวผมจะพาปั่นจักรยานไปเรื่อยอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะปั่นไปมั่วเลยแล้วกัน จริงตรงนี้ก็คือOpera House แหละเนี่ย คือตอนนี้เหมือนรู้จักเมืองดีมากพูดเลย <laughs> เดี๋ยวผมพาปั่นรอบนี้ก็ได้ฮะ ครับจุด best spot ของ Guangzhou นะครับ อันนี้ข้างหลังเป็น CBD นะฮะตรงนี้ เนี่ยมันใกล้กันมากทุกคนจริงๆ <laughs> คืออันนี้เป็นการทาวเวอร์นะครับ เดี๋ยวนึง การทาวเวอร์ตรงนี้ ช่วงนี้เขากำลังมีจัด National Game นะครับมันเขาน่าจะเป็นกีฬามหาวิทยาลัยนะ นี่นะครับ เย้การทาวเวอร์แล้วก็ อันเนี้ยสนามเปิดกีฬาเอเชียนเกมปี 2010ไหม10มั้ง เห็นไหมเอ่ย คือมันเปิดให้คนเข้าไปได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น CBD ใน CBD อ่ะมันก็จะมีสวนตรงกลางอ่ะนะสวนปลอมๆ <laughs> สวนสวยๆตรงกลางนะเอออันนี้ แล้วก็ ไป แต่เราจะปั่นจักรยานไปเรื่อยอันนี้มันให้ปั่นปะวะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปที่ มันไม่ให้ปั่นตรงนี้ โอเคผมต้องกลับไปทางเดิมทางขึ้นทางนู้น ได้ โอ้ ตาดา เราจอดอยู่ที่ CBD View นะครับ เย้ แล้วก็นี่ข้างหลัง <laughs> การันทาวเวอร์นะครับ กับสนามกีฬาเอเชียนเกม เย้ <laughs> ตอนนี้นะครับวิวข้างหลังผมเป็นวิว CBD จริงๆ เราบังกล้องหรือเปล่า นะครับ เย่อันนี้ปั่นจักรยานเล่นนะครับ ใช่ไหมข้างหลัง ใช่เรามาตั้งแต่เรา landing เลยก็คือจะมีส่วนตรงกลางนะครับ CBD จะเป็นตึกยาวๆสองฝั่งเนาะจะมีส่วนตรงกลาง แล้วมาสิ้นสุดตรงแม่น้ำนะครับ แม่น้ำจูเจียง ก็จะเป็นการันทาวเวอร์ การันทาวเวอร์กับสนามกีฬาเอเชียนเกมนะครับ ง่ายมาก <laughs> คือเป็นการมาท่องเที่ยวที่มันง่ายจริงๆทุกคน เออ <laughs> เออ ตอนนี้เราอยู่ใต้ Opera House นะครับ นี่เป็นมุมที่สวยมากทุกคนอย่าลืมมาถ่ายตรงนี้นะ <laughs> เห็นไหม ใช่ครับ Guangzhou Opera House นะครับ ตรงนี้ มันมีอีกมุมหนึ่งนะเมื่อเช้าผมเอ๊ะเมื่อเช้าหรือเมื่อไหร่สักเมื่อนึงผมเพิ่งหาเจอมุมนั้นด้วยเขาจะด่าเราบอกว่า เอ้ยกลับไปดีกว่า กลัวพี่รปภวิวีเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะ พาเขามีนี้แสดง พาปั่นจักรยานรอบๆนะครับ Guangzhou Opera House จริงๆมันเริ่มเก่าแล้วนะ เออตอนที่เรามาตอนนั้นมันก็ไม่เก่าขนาดนี้ตอนนี้มันเก่ามาก <laughs> คือมันเก่าเกินอ่ะ นะมีรถไหมดูก่อน โอเคไม่มีงั้นต้องมาดูฝั่งนี้น่าจะพอมองเห็นอยู่เห็นปะ นี่ นะครับ เห็นคนหรือเปล่าไม่รู้ไม่ต้องเห็นคนอะไร <laughs> เห็นวิวดีกว่า นี่เออ เดี๋ยวไปดูมุมนั้นดีกว่ามันน่าจะมองเห็นนะเป็นมุมที่เตี้ยกว่า ตอนนี้คือดูทางไม่ต้อง แล้วก็ กิ้งกิ้งเป็นระยะระยะตอนรถกำลังมา นี่เอ้ามองเห็นปะ ไม่น่าจะมองเห็น เคยมองเห็นไหม เนี่ยมันจะมีอันนี้เป็น Guangzhou Opera House นะครับ <laughs> ตรงนี้ อ้าวทำไมมันไม่มีไฟสวยๆเลย <laughs> ข้ามไปตรงนั้นก็ได้ครับ ก็จะเป็น Financial Center ใกล้ๆตรงนี้ นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เราพอด่ากูอีก ไปได้ไหมไปได้ โอเคนะครับ ตรงนี้ ทุกที่ปั่นจักรยานได้แหละเอาจริงถ้าเขาแบบไม่ใช่ทางแบบไฮเวย์หรือว่า expressway นะ เขาทำให้ทุกคนปั่นจักรยานได้ อันนี้เราปั่นรอบๆ Guangzhou นะครับ ไปอีกเลย <laughs> ฮ่าฮ่า นี่นะครับ บ้านเมืองเขาในยามค่ำคืน เขียวก็ยังวิ่งอยู่ในรถ <laughs> โอเค โอ้ทำไมคนนั้นเขาข้ามไปแล้วล่ะ <laughs> เขาข้ามไปก่อนไฟมันบอกให้ไปอ่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีทางม้าลาย อันนี้มีทางม้าลายเราต้องไปทางม้าลายนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณบอกว่าตรงนี้มันปั่นจักรยานได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปกัน ประมาณ5 ทุ่มเนี่ย ตึกเขาจะเริ่มปิดไฟแล้วไง ใช่ <laughs> โอเค เขียวแล้วครับ ไปเลย Let's go นะครับหลังจากนั้น turn right ของเรามันต้อง keep north ไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าโรงแรมที่เราอยู่อยู่ฝั่ง north ค่อนข้าง north มาก นี่ดูสี่แยก ที่มีความพร้อมมากๆ แล้วก็รถก็จอดนะฮะ โอเคเขียวแล้วไปเลย โอเค ให้ดูของรถบ้างตึ๊ดข้ามมีรถมาไหมปลอดภัย ไม่มี โอเค let's go ขณะนี้ยังมีคนทำงานอยู่นะ เป็นร้านอะไรต้องดูรถก่อนมาโอเค yes sir เราก็จะมุ่ง north ไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ เนี่ยตามสถานีรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีรถ share bike นะครับ ของหลายยี่ห้อมีอยู่3สี มาจอดเรียงรายไว้ มากมายเลย <laughs> อัน cut ก่อน <laughs> ทำไมเขาไม่จอด โอเค จอดได้ละให้คนข้ามนะครับยาชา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 ไปนี่ไปนี่ไปนี่ยาชาโอเค ข้ามมาได้ละ ต่อไปเขาให้เลี้ยวขวา จริงๆสกูตเตอร์มันก็ลงไปขับในรถใหญ่ได้นะ <laughs> สกูตเตอร์อ๋อมีคนปั่นจักรยานในทางใหญ่ด้วยอ่ะ อันตรายหรือเปล่านะ ทางโค้งนะต้องสัญญาณอะไรคนมาโอเค นี่ นี่นะครับ นี่ไงเขามีป้ายจักรยานแล้วโอเค โอ้ อันนี้ถนนใหญ่มากเลยอ่ะ ปั่นไปเรื่อย ปั่นถูกทางไหมเนี่ย จะมีอะไรไหมนะข้างหน้าถนนก็ปั่นไปเรื่อยไม่รู้แล้วกันมีคนปั่นกันเยอะเลยเนี่ยดู
没这么快了。
จะข้ามเว้ย <laughs> ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ เห็นเขาข้ามมาในภาพด้วย เฮ้ยเธอเมื่อกี้เราแอบเห็นเขาซ้อมอะไรกันขอไปดูหน่อยครับ เนี่ยเขามีการแสดงอะไรสักอย่างอ่ะ ตรงนู้นพอดี น่าเป็นอาอีซูซูนะคิดว่าสักอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปเลย วู้ฮู้ ขับดูบ้านเมืองครับ เราตรงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะยังไม่มีทางไหนที่มันจะเลี้ยวขึ้นเหนือได้ เลย เออ โอเคมีไฟสีเหลืองส่องแล้ว <laughs> ดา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  สี่แยกสักที่หนึ่งนะครับ ที่ไหนไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้ก่อนละกัน เพราะว่า โอ้ มันไปได้ ให้ข้ามไปฝั่งนี้ เฮ้ยหรือเราไปฝั่งนี้หรือเราไปฝั่งนี้ก็ได้ ตอนนี้ทางวุ่นวายมาก เดี๋ยวรอข้ามถนนนะครับ ไปฝั่งนั้น ไม่รู้แมปมันนะให้ไปฝั่งนั้นนะแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค ขับรถข้ามทางม้าลายนะครับ ถนนใหญ่มาก ที่กับรถอย่างนี้เลย โอเค พี่สาวคนนี้กำลังวิ่ง ไปไปไป เขาขวางทางเราอยู่ บ้านเมือง นี่เขาให้ปั่นด้านบน เห็นไหมรถฟรีเยอะเลย ไม่ใช่รถฟรี share bike share bike นี่ โอเค ก็ สนุกดี อากาศก็ดี มีรถเปล่าขอดูก่อนข้างๆ ปลอดภัยไหมโอเคปลอดภัย แต่ว่าค่อนข้างเล็กนะ จริงๆปั่นข้างล่างก็ได้ แต่พอข้างล่างอ่ะพี่สกูตเตอร์ขับเร็วมากไง แล้วก็ เนี่ยคือข้างล่างตรงนี้เป็นทางจักรยานจริงๆแล้วอ่ะเป็นทางสกูตเตอร์ละมั้ง แต่พอเขาขับเร็วมากเราก็ไม่กล้าไปปั่นเลยเพราะว่าเขาจะปี้ใส่เราตลอดเวลา ก็เลย ปั่นจักรยานบนทางเท้าดีกว่าอ่ะ Content Creator ไปไหนนะครับ นี่ เฮ้ย นี่เป็น Food Street เหรอ ย่านใหม่ที่เราไม่รู้จักเหมือนกัน คืออะไรเอ่ย ปั่นไปเรื่อยๆ อ้าว ฮะ เออหนึ่ง โอเค ปั่นไปเรื่อยๆครับ นี่ เฮ้ย ข้างในมันมีอาหารเต็มเลยจริงๆว่ะเห็นไหม อีกข้างหนึ่ง นี่ โอ้ย สลุด โอเค หลิวหยุน ย่งอ๋อ เห็นไหมล่ะ อันนี้ไม่ลืมทำหรือว่าเราจอดไม่เอาเอง นี่เต็มเลยจักรยาน นี่ย่านอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา โอ้คนเต็มเลยข้างหน้า ต้องหยุดก่อน โอเค ย่านนี้นะครับก็อาจจะออกนอก CBD มาละ นี่ นี้รอไฟแดง คนยังขับรถสกูตเตอร์เต็มเลยณเวลานี้คนยังรอขึ้นรถเมล์เต็มเลยนะครับ อายิส มุ่งไปทางเมืองนะครับเลย ร้านอาหารต่างๆยังคงเปิดอยู่ โอเค แยกนี้เหมือนจะเป็นแยกใหญ่นะฮะ
Usually like regular joggers.
ตอนนั้นมีไฟเต็มไปหมดเลย แล้วเรา keep right ข้ามไปฝั่งนู้นเลย อ๋ออันนี้ข้ามได้สองถนนเลย โอเค แล้วก็ให้เตรียมตัวเลี้ยวซ้าย มีใครแซงเราไหมแต่ลงดาว โอเคอ๋อมันเขียว เขียวเขียวเขียว ถ้าตอนนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมต้องไปได้ พี่ครับเย้ โอ้โห <laughs> โอเค เฮ้ยเขียวอยู่อ่ะ19 วินาที โอเค very good จะถืออะไรงงหมดตอนถือมือ <laughs> ข้ามได้ไหมไม่มีโอเคไปได้ ไปครับอีก <laughs> ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ย่านในเมืองละ นะครับ น่าจะ เริ่มออกนอกเมืองแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่ เริ่มออกนอก downtown ดีกว่า เพราะมันยังมีคนเต็มถนนเลย รถก็เต็มเหมือนกัน มาไหมโอเคไปได้ นี่ก็ปั่นไปเรื่อยครับตรงอย่างเดียว <laughs> โอเค very good ณเวลาที่ <laughs> เลยเที่ยงคืนแล้วนะครับ ยังปั่นไม่ถึง โรงแรมตัวเอง <laughs> โอเคครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นต่อครับ อยู่ใต้สะพานถนนใหญ่สักทีหนึ่ง อันนี้ต้องลงฝั่งนี้ โอเค ยังครับ เรายังปั่นกันต่อไป <laughs> ไปเลย ย่า ถือกล้องไม่ได้ ไม่กลับไม่กินข้าวอีกเหรอ <laughs> ยังกินข้าวอยู่เลย ทางเล็กมาก แต่เรายังปั่นอยู่ถึง ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ใกล้ถึงโรงแรมแล้วครับ <laughs> ไกลมากเลยไกลแหละเลี้ยวปั่นไกลมาก <laughs> เย้ <laughs> ณ เวลา เที่ยงคืนครึ่งแล้ว <laughs> ถนนว่างมาก ไม่มีใครเลย <laughs> ใกล้ถึงแล้วครับโอ้ย ถึงแล้วครับ ป้ายรถเมล์ยังคงส่องสว่าง ทางม้าลายอยู่ตรงนั้นเราเห็นแล้ว โอเค เนี่ย terminal นี่ ก็มาถึงใกล้ๆโรงแรมแล้วครับ จอดจอดจอด ใกล้ถึงโรงแรมแล้วครับแล้วหิว วันนี้ปั่นจักรยานมานานมาก น่าจะเกือบ1 ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่าไปหาอะไรกินหน่อย เดี๋ยวจะพาเดินแวะปั๊มน้ำมันนะครับ นี่เพิ่งเคยมาปั๊มน้ำมันครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> เอาไปร้านนู้น โอเค เดี๋ยวไปดู ประเทศจริงยังมีคนใช้น้ำมันอยู่ใช่ไหม น่าจะมีแหละเขาถึงมีปั๊มน้ำมันอะเนาะ <laughs> โอเค แล้วประเทศนี้คือเติมเองไหมหรือว่ามีคนเติมให้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เคยเห็นคนเติม เดี๋ยวไป ร้านสะดวกซื้อกัน <sighs> หิวอ่ะ อยากกินเล <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับผมน่าจะห้ามถ่าย ซื้อเสร็จแล้วครับ มีแต่เลกล่องอันนี้ โอเค บ๊ายบาย